ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชา สัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัต เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ทิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัต เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุค เอสะ ภะคะวะโต อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย ชลีกรณี